ผักกาดขาวนี้ช่วงหน้าฝนนะครับจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเยอะนะครับซึ่งเชื้อราเนี่ยจะทำให้ใบมันไม่สวยเนาะเวลาไปขาย
ค่ะ แล้วหลังจากที่เรานำบีโกมาใช้มันช่วยให้ผักกาดขาวของเราดีขึ้นไหมคะ
ครับรอบนี้ที่ใช้นะครับก็ทำให้ผักดูสวยขึ้นมาใบก็จะสวยแข็งแรงขึ้นหัวโตปีก่อนๆสวยไม่เท่านี้ครับบางปีก็ได้ผลผลิตน้อยครับเป็นตัวที่ช่วยป้องกันโรคแล้วก็ทำให้ผักสวยผักแข็งแรงครับผมโรคมันก็ดูว่าจะน้อยลง
ค่ะ ฉีดพ่นบีโกไปกี่วันคะเราเริ่มเห็นว่าใบว่าต้นมันดูดีขึ้น
ฉีดพ่นประมาณสัก 2-3 วันนะครับก็เริ่มเห็นผลดูจากลักษณะใบแผ่ใบเขียวหัวโตแล้วก็สวยไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับบิโกนะครับโดยส่วนตัวนะครับใช้แล้วก็ถือว่าโอเคครับได้ผลดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับออมและทีมงานบีโกสัญจรนะคะตอนนี้เราได้สัญจรมาที่ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมาพบเกษตรกรที่ได้นำบีโกขวดนี้มาใช้กับแปลงผักกาดขาวหรือว่าลุยนั่นเองค่ะวันนี้ออมจะพาไปสอบถามเทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้ยังไงให้ผักกาดขาวออกมาได้สวยๆแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่นาวิน
ครับผม
เรานำบีโกเนี่ยมาฉีดกับผักกาดขาวสิ่งที่เราได้จากการใช้บีโกเลยคืออะไรคะพี่
ทำให้ผักมันดูเขียวดูแข็งแรงโรคมันก็ดูว่าจะน้อยลงผักกาดขาวนี้ช่วงหน้าฝนนะครับจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเยอะนะครับซึ่งเชื้อราเนี่ยจะทำให้ใบมันไม่สวยเนาะเวลาไปขาย
ค่ะ แล้วหลังจากที่เรานำบีโกมาใช้มันช่วยให้ผักกาดขาวของเราดีขึ้นไหมคะ
ครับรอบนี้ที่ใช้นะครับก็ทำให้ผักดูสวยขึ้นมาใบก็จะสวยแข็งแรงขึ้นหัวโตปีก่อนๆสวยไม่เท่านี้ครับบางปีก็ได้ผลผลิตน้อยครับแปลง
เนื้อที่3ไร่ตรงนี้ปกติเคยได้ผลผลิตเท่าไหร่คะ
เฉลี่ยก็ประมาณไร่ละตันหนึ่ง
แล้วปีนี้เรามาใช้บีโกแล้วเห็นทรงเขาออกมาในลักษณะแบบนี้คิดว่ามันจะได้เยอะกว่าที่เคยทำมาไหม
คิดว่าดูจากลักษณะปีนี้นะคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่า
งั้นแสดงว่าบีโกของเรานี้มันมาช่วยต้านทานพวกปัญหาโรคพืชแมลงศัตรูพืชต่างๆได้ไหมคะ
ครับได้ครับเป็นตัวที่ช่วยป้องกันโรคแล้วก็ทำให้ผักสวยผักแข็งแรงครับผม
ค่ะ ฉีดพ่นบีโกไปกี่วันคะเราเริ่มเห็นว่าใบว่าต้นมันดูดีขึ้น
ฉีดพ่นประมาณสัก 2-3 วันนะครับก็เริ่มเห็นผล
ค่ะ เราดูได้จากตรงไหนบ้างคะพี่ว่ามันเริ่มดีขึ้น
ดูจากลักษณะใบแผ่ใบเขียวใบใหญ่
คืออย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าทรงนี้ถือว่าแข็งแรงสมบูรณ์
ใช่ครับทรงนี้ถือว่าโอเคเลยครับ
ปีนี้ถือว่ามีปัญหาเยอะไหมคะในการทำเกษตรของเรา
ปีนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยมีปัญหานะครับรุ่นแรกๆที่มากับต้นที่ตอนปลูกอาจจะมีปัญหาแต่ว่าหลังๆก็สวยแล้วครับ
ผักกาดขาวนี่เขาบอกว่าหนอนมันจะลงเยอะ
ใช่ครับเพราะว่าผักกาดขาวเนี่ยหนอนมันชอบลงเยอะแล้วก็แปลงเนี่ยไม่ค่อยได้พักครับเพราะว่าเราอาจจะทำต่อเนื่องเนาะไม่ได้พักนานอาจจะมีแมลงที่เขายังอยู่กับรุ่นเก่าๆปลูกมาเขาก็จะกินมาครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคครับฉีดพ่นแล้วก็โอเคครับไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับบิโกนะครับโดยส่วนตัวนะครับใช้แล้วก็ถือว่าโอเคครับได้ผลดีครับ
ค่ะ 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 สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะที่ปลูกผักกาดขาวปลูกกะหล่ำปลูกพืชผักสวนครัวหรือปลูกพืชชนิดใดอยู่ก็ตามนะคะสามารถนำบีโกขวดนี้นะคะไปใช้กับพืชของท่านได้เลยนะคะจะทำให้ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ได้ผลผลิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะบีโกของแท้เป็นกล่องแบบนี้นะคะผลิตจากบริษัท TK ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดต้นตำรับตัวจริงที่ใครก็แทนที่ไม่ได้เพราะเกษตรกรส่วนใหญ่เลือกใช้บีโกค่ะ